คุณทำอะไรอยู่อะ เดี๋ยวก็ไฟดูดตายหรอก มือไม้เปียกขนาดนี้ยังจะเสียบปลั๊กเข้าไปอีก
ทำไมต้องดุขนาดนี้ด้วยล่ะคะ
ที่ผมพูดเนี่ยผมเป็นห่วงคุณนะ ถ้าผมไม่อยู่บ้านเนี่ยคุณจะใช้เครื่องไฟฟ้าควรต้องระมัดระวังกันนี้นะ อย่างเต้าเสียบเนี่ยก็ไม่ควรเสียบเครื่องไฟฟ้าเต็มอย่างนี้นะเพราะจะทำให้เต้ารับและสายไฟฟ้าที่ต่อลงจากเต้ารับ รับกระแสไฟฟ้ามากจนเกินไป ทำให้เต้ารับมีอุณหภูมิสูงจนเกิดลุกไหม้ได้ แล้วก็ไม่ควรวางสิ่งของหนักทับสายไฟเพราะจะทำให้ชนวนชำรุด และอาจกระแสไฟฟ้าลัดวงจรได้นะ ก่อนใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าคุณก็ต้องสังเกตดูด้วยนะว่าอุปกรณ์ต่างๆอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้หรือเปล่าเพราะอาจจะเกิดกระแสไฟรั่วจนทำให้เกิดอันตรายได้ ถ้าหากคุณเห็นสายไฟฟ้าของเครื่องไฟฟ้าชำรุดจนฉนวนเปื่อยหรือถลอกจนเห็นเส้นลวดทองแดงต้องรีบบอกผมแต่ถ้าหากไม่มีใครอยู่และจำเป็นต้องใช้เครื่องไฟฟ้านั้นก็ต้องใช้เทปสายไฟพันฉนวนที่ชำรุดไว้ด้วยอย่าใช้สายไฟเสียบแทนเต้าเสียบและก็ถอดเต้าเสียบโดยอย่าจับที่สายไฟฟ้าเป็นอันขาดและควรทำเครื่องหมายหรือติดป้ายเตือนไว้ด้วยนะเพื่อที่คนอื่นจะได้ทราบและไม่นำไปใช้จนเกิดอันตรายได้ที่สำคัญเลยหากเป็นเครื่องไฟฟ้าประเภทใช้ความร้อนคุณต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นอย่าใช้ใกล้วัตถุไวไฟและควรถอดปลั๊กทันทีที่เลิกใช้ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่าผมรักและก็เป็นห่วงความปลอดภัยของคุณและบ้านของเราเพราะฉะนั้นเวลาผมไม่อยู่เนี่ยคุณต้องช่วยดูแลบ้านด้วยรู้ไหม
ทราบแล้วค่ะที่รัก
ไฟฟ้าสว่างทั่วทิศ สร้างเศรษฐกิจทั่วไทย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค